ครับทุกคน วันศุกร์ที่ เท่าไหร่เนี่ย7เหรอ ครับ สิงหาคมครับ ก็ทักทายกันนะครับวันศุกร์ ตอนนี้ก็น่าจะเกือบบ่ายโมงครับ ก็ดีใจครับที่เจอ Full House นะครับน้องๆนักศึกษาอิเล็กทรอนิกส์อาจารย์กุ๊กไม่ได้ไปร่วม Orientation หรอกนะครับเมื่อวานวันที่ 6 ก็ที่สโลปเราที่ตึก B นี่แหละนะครับ ก็เห็นน้องปี 2 ปี 3 ปี 4 น่าจะมีน้องปี 1 นะครับมาร่วมด้วย ก็อย่างที่อาจารย์กุ๊กบอกคงตื่นเต้นกัน ครับ แล้วก็ เจอน้องปี 4 นะครับใครที่จะลงทะเบียนเพิ่ม วันจันทร์เดี๋ยวเจอกันนะครับ บ่ายโมง 45 ตึก 12 ชั้นห้อง 602 นะครับเหมือนเดิม แล้วก็ดร.นรินทร์ครับก็เอาตาราง Electronics Laboratory นะครับ มาให้ ก็เดี๋ยวเจอกันนะครับวันที่ 14 ก็คือศุกร์หน้านะครับวันนี้วันที่ 7 บวกไปอีก 7 วัน ครับ ซึ่ง lab ที่จะเจอเนี่ยนะครับก็จะกลายเป็นในเรื่องของ การใช้ ชื่อหัวข้อก็คือ Introduction to Simulation Program นะครับก็คือใช้ LT Spice นะครับ LTSICE นะครับ ซึ่งอาจารย์กุ๊กก็ลง วิธีการใช้ไปเรียบร้อยนะครับลองไป search ดูใน YouTube นะครับ แล้วก็ search คำว่า Cook RIT นะครับ Cook ก็เหมือน Cooking นี่แหละนะครับ RIT หลายคนก็บอกว่า เอ๊ะทำไมอาจารย์กุ๊ก มีคำว่า RIT บางคนก็บอก Cook Grid ครับ RIT จริงๆก็คือเป็นที่อาจารย์กุ๊กตั้งมานะครับเป็น YouTube Channel เป็น ย่อมาจาก Rochester Institute of Technology นะครับที่อาจารย์กุ๊กไปเรียนต่อที่นิวยอร์กนะครับสถาบัน RIT นี่แหละนะครับ ก็เลยใส่ตัวนั้นเข้าไป ก็จะเป็นในเรื่องของการนะครับวิธีการใช้ก็คือ Introduction การใช้ LT Spice Full แล้วก็หลังจากนั้นก็จะ follow นะครับก็คือตามด้วย เป็น เรื่องของ Circuit ครับ ซึ่งน้องปี 2 เนี่ยนะครับเพิ่งขึ้นมาเป็น sophomore ปี 1 เนี่ยก็จะไปเรียนอยู่ พูดกันตรงๆที่ทางตึกประเทศใช่ไหมครับเราเรียนเคมีเราเรียนฟิสิกส์ programming mechanics ซึ่งตอนนี้ก็คือ look forward ก็คือเข้ามาเรียนที่ ภาควิชาเรา Electronics หลายคนก็คงตื่นเต้นเอ๊ะเข้าภาควิชาจริงๆแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันศุกร์หน้านะครับวันที่ 14 เนี่ย ก็อาจารย์กุ๊กสอนทั้งเช้าทั้งบ่ายนะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่ห้องแลบ ที่ ห้องคอมนะครับ ก็คือตึก 12 ชั้น ชั้น 1 หลายคนก็คงคุ้นเคยแล้วแหละตึก 2 ชั้นเราก็อยู่ที่ตรงนี้เองนะครับ ก็จะได้ลงวิชานะครับที่เขาเรียกว่า โฟกัสลงไปเกี่ยวกับวิชาทางด้านอิเล็กทรอนิกส์ ถ้าเดาไม่ผิดก็จะต้องเจอวิชา circuit นะครับเจอวิชาดิจิทัลนะครับ ซึ่งอย่างที่อาจารย์กุ๊กเคยพูด ว่าน้องปี 2เนี่ยนะครับเพิ่งขึ้นเข้ามาภาคการศึกษาแรก เราก็เริ่มสร้างก่อตัวนะครับ กำลังจะ transform ให้เป็น engineer นะครับ ดูซิว่าเราจะตักตวงความรู้ยังไงนะครับเพื่อที่เราจบไปแล้วเนี่ยเราสามารถทำงานนะครับเป็น engineer โดยเฉพาะอิเล็กทรอนิกส์นะครับ แต่อย่างที่อาจารย์กุ๊กบอกก็คืออิเล็กทรอนิกส์เนี่ยก็คือไบเบิลหลาย ๆ อย่าง เราจะรู้วิธีการใช้นะครับ oscilloscope นะครับก็จะมีหลัก ค่อนข้างเยอะเท่าที่ดูเนี่ย ก็จะมีด้วยกันอยู่ประมาณสัก 10 ได้มั้ง ครับ 10 การทดลอง เพราะฉะนั้นนั่นก็คือในเรื่องของการปฏิบัตินะครับเราจะเรียนแต่ทางด้านทฤษฎีไม่ได้ก็คือ engineer เราเรียนทางด้านภาคทฤษฎีแล้วก็เรียนภาคปฏิบัติ แต่จุดที่เกิดขึ้นก็คือ เมื่อเป็นการปฏิบัติการ อิเล็กทรอนิกส์นะครับหรือว่าทำแลบนี่แหละที่เราพูดเนี่ยอาจารย์กุ๊กก็จะ brief นะครับน้องหลายคนเนี่ยยังไม่รู้ว่า ขั้นตอนเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับอาจารย์กุ๊กก็จะ brief สักครึ่งชั่วโมง แล้วก็ จะแสดงตัวอย่างนะครับก็คือทำเปิดหน้าจอคอมพิวเตอร์แล้วก็ทำไปด้วยกันของอาจารย์กุ๊กเป็น simulation นะครับก็คือการใช้โปรแกรมทุกสิ่งทุกอย่างก็คืออยู่ที่ปลายนิ้ว แล้วก็ บอกน้องนะครับ ที่ขึ้นมาปี 2 สิ่งที่เราจะใช้ประโยชน์ได้ตลอดเนี่ย ก็คือไปหัดพิมพ์สัมผัสซะนะครับเพราะเราต้องพิมพ์รายงานเยอะ แล้วก็ต้องใช้ ตลอดไปนะครับโดยเฉพาะที่เราไปทำงานเราต้องเขียน report เดี๋ยวก็ต้องเจอปี 3 นะครับ ปี 3 ก็ต้องมี junior project ครับเราก็ต้องเขียน report นะครับเป็นเล่ม ซึ่งบางคนก็อาจจะใช้วิธี shortcut ก็คือไป copy นะครับจากของเก่า ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ไม่ได้พัฒนาอะไรตัวเราเองนะครับเพราะฉะนั้น ไปหัดพิมพ์สัมผัสซะ report เราต้องเขียนนะครับ10 report เนี่ยนะครับ ซึ่งบาง ปฏิบัติการเนี่ยก็คืออาจารย์เขาไม่ต้องให้ส่ง report นะครับแค่ ทำในห้อง lab ก็คืออยู่กับฮาร์ดแวร์อยู่กับซอฟต์แวร์ แล้วก็ถ้าผ่านปั๊บ เราก็สามารถเซ็นชื่อนะครับแต่เราให้ expect ให้สูงกว่านั้นก็คือหมายถึงว่าเราควรจะต้องพิมพ์รายงานและการที่เราพิมพ์รายงานเนี่ยนะครับ เราสามารถเก็บไว้ในคอมพิวเตอร์ของเราแล้วเราย้อนกลับมาดูได้นะครับตอนที่เราขึ้นปี 3 ปี 4 ซึ่งงานเนี่ยจะหนักขึ้น นะครับถ้าเราไม่ สร้างฐานความรู้นะครับ ให้ แน่นครับ เราก็ จะไม่สามารถที่จะต่อยอดนะครับ ความรู้ปี 2 ปี 3 นะครับขึ้นไปปี 4 ได้นะครับเราเรียนกัน 4 ปี เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนนี้ก็คือส่วนที่สำคัญนะครับแล้วก็ภาคการศึกษาที่ 2 เราก็ต้องเจอปฏิบัติการปี 3 ก็ต้องเจอปฏิบัติการก็คือการทำแลบนะครับทั้งภาคการศึกษาที่ 1 และก็ภาคการศึกษาที่ 2 ส่วนปี 3 ก็จะหนักก็คือเราเองเราจะต้องทำในเรื่องของ Junior Project นะครับแล้วก็ปี 4 เราก็ต้องทำในเรื่องของ Senior Project ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย น้องปี 2 เนี่ยนะครับเมื่อจบภาคการศึกษาที่2เนี่ยก็คือถือว่าเป็นครึ่งทางเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกว่าทางภาคเราเนี่ยนะครับมี ตัวอาจารย์ที่มีคุณวุฒิมีประสบการณ์เนี่ยพร้อมที่จะให้ความรู้กับพวกเรา ก็คืออยู่ที่พวกเราเนี่ยตักตวงครับ มากน้อยแค่ไหนทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเป็น benefit นะครับสำหรับตัวเรา นั่นก็คือเป็นการพูดคุยกับน้อง นะครับที่เพิ่งขึ้นมาปี 2 แล้วก็ ถ้าพูดไปในเรื่องของเกรดในเรื่องของอะไรเนี่ย เราก็ยังสามารถทำเกรดได้นะครับถ้าเราจะไปทำเกรดตอนปี 3 ปี 4 แล้วเนี่ยโดยที่เกรดปี 1 ปี 2 เราไม่ดีนะครับ พูดง่ายๆว่าตัวหารของเครดิตหรือว่าหน่วยกิตของเราเนี่ยมันเยอะแล้วเพราะฉะนั้น ถึงแม้ว่าเราจะทำได้ดีในบางวิชานะแต่ว่าการที่จะขยับเกรดเนี่ยขึ้นไปเนี่ยนะครับให้สูงขึ้นกระโดดพรวดๆเนี่ยเป็นไปได้ยากนะครับนั่นคือข้อคิดจากอาจารย์กุ๊ก ที่เห็นมานะครับตลอด ก็ขอบคุณนะครับทางภาควิชานะครับอาจารย์โจน่ารักมากเมื่อวานเห็น orientation นะครับมีแจกขนมแจกเค้ก ให้น้องๆก็อย่างที่บอกว่ามาเต็ม กันเลยนะครับก็คือ ตัวอาจารย์ก็อยากเจอ น้องนักศึกษานักศึกษาเองก็อยากเจอตัวอาจารย์นะครับ ว่า มาใน KMITL แล้วเนี่ยนะครับหรือว่าสาขา Electronics แล้วเนี่ยจะมีอะไรที่น่าตื่นเต้นบ้างนะครับซึ่งมันเป็น challenge นะครับ challenge ที่ ไม่ได้ เคลื่อนตัวไปได้ง่ายๆนะครับเพราะ เราที่อาจารย์กุ๊กเคยบอกก็คือเป็น วิชาที่เรามองแทบจะไม่เห็นตัวนะครับเราไม่สามารถที่จะท่องจำได้นะครับ สมการ1สมการเนี่ยเราสามารถนั่งดูเป็น10นาทีได้นะครับเราต้องรู้ว่ามีตัวแปรอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ แล้วก็ บางอย่างเราก็มองไม่เห็นตัวนะครับในเรื่องของแม่เหล็กไฟฟ้าในเรื่องวงจรอิเล็กตรอนเนี่ยเคลื่อนที่ยังไงกระแสไฟฟ้าไหลยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นให้ตระหนักนิดนึงว่าทำยังไงเราถึงจะ transform ของเราเนี่ยให้กลายเป็น engineer ได้นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไม่ใช่สิ่งที่เรียนง่ายเลย แล้วก็ในอนาคตข้างหน้าเนี่ย มีงานนะครับที่ค่อนข้างที่จะ ใช้ skills ใช้ training ของเราเนี่ยค่อนข้างสูง ก็คือพูดง่ายๆว่าทำมากได้มากนะครับ ส่วนน้องปี 4 นะครับ ก็เจออาจารย์กุ๊กเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับ ใครจะลงทะเบียนเพิ่มนะครับ ก็ไปคุยกันนะครับ ซึ่ง ให้ถามที่ธุรการภาคนะครับว่าจะลงทะเบียนเพิ่มยังไงบ้างครับ ก็เป็นภาพที่ สวยงามครับ วันนี้อาจารย์กุ๊กก็ นั่งเขียนเลคเชอร์นะครับ ให้ความรู้กับน้องหลายๆเรื่องนะครับ ไม่จำเป็นที่ต้องเป็นวิชาที่อาจารย์กุ๊กสอน แต่ว่าก็ลงหลาย ๆ เรื่องนะครับ เรียงกัน แล้วก็เดี๋ยวจะอัพขึ้นไปที่ YouTube Channel ของอาจารย์กุ๊กนะครับอะไรสิ่งที่เป็นประโยชน์เนี่ยก็จะทำให้น้องๆนะครับ แล้วก็ อย่างอื่น ก็ ฝากดูแลนะครับ รุ่นพี่ฝากดูแลรุ่นน้องนะครับ ที่เพิ่งเข้ามาด้วยนะครับ เขากำลังเดินกระเตาะกระแตะนะครับ อาจจะต้องมีการ adapt นะครับ มีการปรับตัวของตัวเอง Okay, so yesterday we got like full house, have an orientation in electronic department. I think it's about more than 60 students come to the department and join orientation. But Professor Cook did not join the orientation. But I believe that most students are excited, especially for freshmen, to come here to the department. And for sophomore or second year student, after they study out of department when they are freshmen, now they move full-time into electronic department and probably have to face many subjects, many courses, and it's getting more difficult and difficult. So you need to prepare. It's gonna be you have to work harder than freshmen. You have to take circuits, you have to take electromagnetics, you have to attend a laboratory. So that's gonna build you up to be engineer, and you have to expose equipment in the lab, oscilloscope, digital oscilloscope, DC power supply. So that's why you're going to have about 10 labs for the whole semester. And some of them you need to write a report. So it's better for you to practice your typing on your keyboard. You have to be fast typer because you have to write many reports. And when you become a junior, you mean next year or third year student, you need also to do junior projects, and you have to write report about what did you do. And for the laboratory report, you may talking about 10 pages or 20 pages, but when you are going to write a junior report for your project, that's we're talking about at least 50 pages. So it's better for you to be fast typer right now. You can play game, so why not? You should be able to practice, like get some program from a computer and do typing. Make yourself to be faster and faster typers. Believe me, sooner or later, you're going to need it. So it's better for you to prepare, because this is just the beginning of the semester. You don't have homework yet. And the material that you study, you don't have a lot of materials. But later on, when you are getting close to the midterm exam, when the first week passed by, the second week passed by, you need to learn more and more. And not only one subject, that you have much, much more than materials that you need to understand. But you're going to take so many subjects or many courses, not only 2 or 3 courses, but maybe 4 or 5. So you better prepare for yourself. And that's my best advice. If you don't do it now, it's going to be much harder or much more difficult for you. You have to take midterm exam. You have to write the report for your laboratory. And when the final exam is coming, think about how many hours you have to spend for your study for the final exam. If you start the hard right now, it's going to be much easier for you later on. I mean, close to the final exam. So you have to adjust your learning style. As I told you, now you are in an international league, you're not in a domestic league. And when you go to a third year, or you become junior or senior, think about it.
Subjects is going to be harder and harder, much, much more materials that you have to learn, that you have to study, because and you need to use your basic knowledge from your first year, from second years. And if you're smart, you need to study hard now. Okay, so that's what I have to say for this Friday. And well, next week you're going to have a holiday, right? Mother's Day on Wednesday. So somebody will take a break next week. But tomorrow is Saturday and Sunday, weekend is coming, so you can take a rest. But it's not, it don't have anything much for the first week. This is the first week of the first semester. All right, everybody, have a good Friday and take care of yourself. Okay, that's all I have to say today. Bye.